หวานเจี๊ยบ แบบใดเนาะ เออ พี่เลี้ยงก้าวถอยหลังลงจากฐานคนสุดท้ายแตกไหลแตกมั่นบะเอ้ยถอยเด้อถอยเด้อ เออ เออผู้บางคนก็เล่นสองร้อยขึ้นอยู่บัก อ่ะเรียบร้อยนะครับ เบิดไปคนในฐานนั่น เดี๋ยวนะ ขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงานปเหริฟ้า บวกการบินไทยจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป อย่าเลยอย่าบ่ต้องล้ำบ่ต้องล้ำเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งอย่าล้ำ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 นะ เราตีละเจ้าบ่ดอกคุณเนี่ยบ่ให้ล้ำก็ได้นะครับบังไฟ เออ เออเห็นกับตา ผมบอกแล้วนะครับ อืม เออมันยืนสิบ่ได้นะครับ <laughs> เออ เออผมมีคนดีใจเพราะโค่นบาท เอาล่างไปก่อนล่างไปก่อน เออ โอ้ยไปดันแต่ละพ่อ เป็นบังไฟที่ ดันโตนะครับ เอออ่ะถ้าว่างหางตอนนี้ก็มีเรื่องนะครับ ช้างออก บางคนหมูกำมา ราคาสองเพียงเพียงบ่แบ่งเครียดให้หมูนะครับ ตอนนี้ อันผู้นั้นนั้นเกาหัวแงกๆนะครับ เออ สร้างหัวมันสนว่า อ่ารุ่นไปพี่น้องรุ่นไปนะครับบ่ท่านประพานบ่ท่านบาประพานนะครับ โอ้ยเบาคักเลยพ่อเอ้ย ขวางเต็มเต็มลำนะครับ พี่น้องนะครับบางคนเห็นอะไรว่าจังสันนะครับตั้งแต่ต้นแล้วนะครับบังไฟบางนี้ การล่ำดาบนั้นเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่บางคนห้าม ห้ามได้แล้วตอนนี้เป้านะครับอ่า ครับขอโทษผมกับ นี่ล่ะดนๆมันได้ใส่ม้นตัวนึงก็ให้ได้ใส่แน่เถอะ <laughs> เออ
สามร้อยห้าสิบ
คนมักไรก็ยังไปกำนะเขาเนาะ ครับ